โอ้มันคือว่ากาแฟอยู่ตรงนี้แล้วก็มีอันนี้ปิดอันนี้เป็นตัวกรองใช่ปะ
อืม อืม
แบบให้น้ำมันไหลผ่าน
อ่ะ
น้ำไอ้ผ่านเนื้อมา
อืม
ได้น้ำเอาน้ำผ่านเนื้อแล้วก็ได้น้ำปิดน้ำเนี่ย
อืมมึงรีบส่งกาแฟเถอะ
อันนี้มันคือ
รถกูมันเป็นเกียร์ไงแม่กูไม่ค่อยชอบ
กูถามว่ามันคืออะไร
กาแฟ
ไอ้หน้าตาแม่ง
ก็ให้แม่มึงเอารถกูไปกูจะเอารถกู
เฮ้ยทำไมกลิ่นมันแบบอันนี้ยังวะ
มันเป็นกาแฟซุดไม่ผสมอะไรเลยมีแต่เม็ดกาแฟแล้วก็บ๊วยมาเฉยนี่กับปะหนึ่ง
กลิ่นแม่งอย่างน่ากลัวไอ้เหี้ย
มึงกลัวกลิ่นมันหอมนะเว้ยกินกาแฟอ่ะ
แล้วเวลาทำไง
กูว่ามากูจะอยู่ทำไมล่ะ ตรงไหน
ซีเรียสพี่บายเลย
อธิบายอะไร
อธิบายวิธีทำ แล้วอันนี้มันที่ชงใช่ปะ
อืม
เอ๊ะได้นั่งชงบนเขาเนาะ
คืออยู่เดี๋ยว
แต่นะเขามีที่ปั่นไหมวะที่กูเห็นที่ TikTok อะ
เอออันนั้นเขาซื้อแบบเป็นเม็ดมาไงกูไม่มีที่บด
มันก็ขี่
กูจะซื้อก็เปลืองตังค์กูเลยสั่งแบบบดมาแล้ว
มันก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหยียบไง
เออ
อือหือ
ขี่มอเตอร์ไซค์เหยียบ
ก็ไปก็มา
ปื๊ด
เกินอ่ะ
จบแล้ว เซเลบเจเซเลบเจ เปิดช่องเจ Channel
อะไร
อ๋อ แล้วมึงร่อนอะไรเมื่อกี้มันคือมีแต่อันนี้เหรอ
ร่อนอะไร
เมื่อกี้มึงทำอะไร
ไม่ได้ทำหรอกกูก็ใส่กาแฟไปแล้วก็ใส่น้ำ
ไอ้เจ๊เจไม่ได้
เอาเรียบร้อยยัง
แค่นั้น เออรอใส่น้ำแล้วก็ให้มันซึมลงข้างล่าง
ใส่น้ำเขียวเลยดิ
อ๋อใส่กาแฟข้างบนใช่ปะ
น้ำร้อนน้ำร้อน เออ
แล้วก็เทน้ำลงไปใส่น้ำเขียวได้ปะน้ำเขียว
บ้าเหรอ
เฮ้ย ตก
แล้วมึงรออะไร
กูรอน้ำร้อนกูดิ
ไหนน้ำร้อน
ต้มอยู่
ครับครับ ตอนนี้ก็น้ำร้อนแล้วนะครับ โอ้ว้าวสุดยอดเลยนะฮะว้าว
กูคิดว่าจะไอเตะ
ครับเทียมร้อนอ่ะ ไหนกาแฟ
ไม่เห็นไหลเลย
มึงใส่แค่นะ อ๋อมันอยู่ข้างล่างใช่ปะ
อืม
อ๋อมันอยู่ใต้
เฮ้ยไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
ตรงนี้ใช่ปะ
มึงอยากกินก็กินเลย
แล้วกูจะนอนรับไหม
รับแล้วรับอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะรับตอนไหน ใช่ไหม
ใช่ไหม
จะออกมาเป็นยังไงกูยังไม่รู้เลยพวกกูเพิ่งซื้อมาวันนี้
อ๋อเพิ่งเคยชงกูยินว่าใส่ถุงครั้งแรกเพิ่งใส่ถุงที่ไหนวะ
อืม
ติ๊งติ๊งติ๊ง มึงซื้อที่ไหนเนี่ยเจแนะนำร้านหน่อยนะ ซื้อที่ไหน
กาแฟก็ขึ้นมาในLAZADAที่นี่แหละ
เอาละ
อืม
หาซื้อที่LAZADAนะครับร้านไหน
ไม่รู้เลือกเขามียี่ห้ออ่ะ
ดีมึงซื้อมาเท่าไหร่ของยี่ห้อมึงเนี่ย
ตัวนี้มันลอยเท่าไหร่เดี๋ยว
โอ้โหวะ
ตอนแรกอะกูจะซื้อแบบเป็นชาลงกับน้ำร้อน กูไม่คิดว่ากูจะได้ย้ายร้านไง
อร่อยเดี๋ยวกูฝึกงานได้งานอะไรไป มึงไปทำงาน ไม่ได้ เอาแค่เพราะว่ามันเป็น
กูว่ารถเดิมมาแล้ว
ทำไมสีมันดำยังวะอันนี้อะไรกาแฟไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงรู้จักกาแฟดำไหม
ไม่รู้
ก็นี่แหละ
ไปข้างนอกปะ ว่า อันนี้อร่อยนะฮะ ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น ลืมเอาขาตั้งก็ใหม่มาเนาะมันจะได้ดูแบบ
ง่ายอะไร แกะ อันนั้นแหละกูว่าอันเมื่อกี้นี่มันเทสปดแต่ระวังข้างบนหล่นนะเว้ยมันไม่พอดี
ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว ดูมันจุดติ้ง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 นะ จะกินแล้วป่ะ สีมันดำน่ากลัวดีว่ะ จิบเอาพอมั้ง
ดีแล้วมันไม่ขมไม่เปรี้ยวอ่ะ
คือว่ามันจะอยู่
อันนี้มันคั่วเข้มไง
อันนี้มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ปะกาแฟ
นี่ไงเนี่ยอันนี้ปิดอยู่
ไหนมาดูดิ ถ่าย โอ้มันคือว่ากาแฟอยู่ตรงนี้แล้วก็มีอันนี้ปิดอันนี้เป็นตัวกรองใช่ปะ
อืม อืม
แบบให้น้ำมันไหลผ่าน
อ่ะ
อันนี้ก็กรองเป็นแบบอันนี้ผ่านน้ำไอ้ผ่านเนื้อมา
อืม
ได้น้ำเอาน้ำผ่านเนื้อแล้วก็ได้น้ำเป็ดน้ำเนี่ย
อืมมึงเรียกผงกาแฟเถอะ
ทำไมมึงต้องขำกันด้วยวะน้ำผ่านเนื้อ กินนะกินได้ไหม
ถ้ามันคั่วอ่อนมันจะเปรี้ยว
กินได้ไหม
กินได้
เดี๋ยวกูเปิดถ่ายก่อน กูเป็นคนดังละ
เอา
กาแฟอะไรวะ
ฮะ
กาแฟอะไร
โรบัสต้า
กาแฟโรบัสต้าจากLAZADAนะ ของพร้อมเสิร์ฟตุ๊กตากูเรียกหรอกไหม ไอ้เชี่ยมันกูกลัวกูแบบกินแล้วกูอ้วกแล้วกูไปขายทิ้งไง
มึงพูดโรบัสต้ากำลังดูดีมึงบอกจากLAZADAตกวับเลย
กูกินนี่กาแฟดีกว่า
<laughs>
แม่มันคือคนชอบมันก็อร่อยนะแม่
มันเป็นกาแฟสดไง
กูไม่เคยกินไง มันฉุนๆขึ้นจมูกกูได้ปะไม่กินนะ
ไม่กูไม่เห็นว่าฉุนวะกินเลย
ไม่ มาเดี๋ยวกูทอด
เดี๋ยวคัดดูก่อนนี่ก่อน
คัดเทียเลยไม่มีเทสกินเลย กาแฟดำครับอะไรนะอโรบัสต้า
อืม
ต้องมีทีนวันนะอโรบัสต้าทีนวัน
มันก็ ถ้าถามกูนะ ไม่อยากได้คำตอบไหมล่ะ
เออกูรอฟังอยู่
มันก็ไม่เหมือนนี่แหละ พวกเนตมันก็หวานเนี่ย
<laughs> อันนั้นมันหวานนะมันใส่นมใช่ไหม
เออ
อันนี้มันกาแฟสดด้วยแบบ
อ่ะ
คนดิบเขากินกัน
พอใจยัง
เข้าใจละโอเค เอาไปเพชร
<laughs> กูก็ไม่รู้จะตอบมึงยังไงคือกันกาแฟสดมันก็ได้มีอยู่เนี่ย
ไม่ของกูครับไม่มีคลิปลงเลยถ่ายเถอะ
ถ้ามึงอยากกินง่ายๆมึงก็ซื้อกาแฟซองแหละ ไม่ ต้องมานั่งกรองเลย
มันก็อร่อยดี
เอานะเอานะ
มันก็อร่อยดี
พูดใหม่พูดใหม่
โอ้โห
ก็มันก็แรมก็แรมนะมันแซ่บดิ
ถ้าใส่น้ำตาลมันก็จะ เหมือนโอเลี้ยงอ่ะ
มันต้องใส่นม
เออเหมือนกูนึกออกละเหมือนโอเลี้ยงที่ไม่ใส่น้ำตาล โอเลี้ยงใส่น้ำตาลใช่ปะ
ไม่รู้
อีกคำนึงอีกคำนึง
จริงๆไม่หวานมันก็ใส่นมอ่ะ
เมื่อกี้มัน test แล้วไม่เอาจริงแล้วมึงซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะมึงกินแค่ไหน
ก็กินว่ะ
กินดิ
งั้นกูจะซื้อมาทำไม
กิน
ถามแปลก
อีกคำแล้วก่อนปิดรายการ
ๆเดี๋ยวนะ ร้อนจวด
รสชาติล่ะ
ฮะ
รสชาติพอกินทำมันเต็ม
เอา แล้วให้กูบอกยังไงล่ะ
เอาแล้วแต่แล้วที่มึงชอบอร่อยเลย
บอกไม่ถูกว่ะ
กระแลมกระแลม
มันจะอร่อยหรือไม่อร่อยกูบอกไม่ถูกมั้งมันไม่อร่อยมันเป็นแบบไหนหรอ
เอาเป็นว่ามึงชอบไหม
ก็ชอบ
เออ ชอบ
อืม
เออชอบคือชอบ
ชอบ
บางทีชอบมันก็อาจคนเหมือนคนเวลาชอบแบบเอาสวยกับไม่สวยใช่ไหมบางคนชอบไม่สวยอะ
ทำให้กูแย่ๆเนี่ยคนมันคนละปากกัน
งงไหม เออ เอาเปรียบเทียบไงเปรียบเทียบไงแต่คนจะงงไอ้เหี้ยเออมันขมเนี่ยมันแซ่บนะอะไรประมาณเนี้ย
ลิ้นมึงคนละอัน
เออไปละ บ๊ายบาย ไม่รู้จะลงไหม